คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมค่ะ เจอกันทางช่องราวรรณ์ k คือเก่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดก็มีหวยฮานอยหวยลาวสตาร์ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในงวดประจำวันที่เก้าตุลาสองห้าหกสามค่ะพี่น้อง เมื่อวานหวยอาจารย์เพิ่นกับเขาอยู่เนาะค่ะ คือฮานอยปกติค่ะพี่น้อง มาตามต่อกันเลยค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เก้าตุลาหกสามลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งลูดหนึ่ง ชุดตัวเลขก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็มีชุดสามตัวก็มีห้าหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งห้า อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง อันนี้คือลาวสตาร์บวก วี ไอ พี เนาะค่ะ ไปเบิ่งฮานอยของอาจารย์กันต่อเลยค่ะ เก้าตุลาหกสาม พิเศษปกติ วี ไอ พี สามนอยค่ะ วิ่งลูดห้า ชุดตัวเลขก็มีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ยังมีชุดสามตัว ชุดสามตัวตัวก็มีหกห้าศูนย์ เก้าห้าสี่ หกห้าสี่ เก้าห้าหกค่ะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางใดเด้อค่ะ กลับหน้ากลับหลังเอาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ ที่แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้มีโชคมีลาภค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ